ฝนหยุดแล้วครับ ฝนหยุด ปลากำลังเข้า นี่ครับ ปลาทูสองตัว ปลายิ้ม นินจายี่สก สวัสดีครับ สวัสดีนานานักตกปลาทุกท่านนะครับ แล้วก็ท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมทุกท่านนะครับ วันนี้ พามาตกปลา แม่น้ำยมครับ น้ำขึ้นเยอะเลยครับ ก็วันนี้เอาเบ็ดมาห้าคันนะครับ ดูสภาพหมายครับ น้ำก็เริ่มขุ่นแล้วนะครับ ดูสภาพหมายรอบข้างครับ เปิดหมายใหม่เลยนะครับนะนะ วันนี้เอาเหยื่อมาลอง เหยื่อที่ร้านนะครับ เป็นเหยื่อของ ปลายิ้มนะครับ นี่เลย นี่นะครับที่ผมจะเอามาลองวันนี้นะครับ พอดีหมายมันเป็นแม่น้ำผมก็เลยเอา ไผ่เขียวมาผสมด้วยเพื่อให้มันเหนียวขึ้นนะครับ แล้วก็จะเอามะพร้าว ตัวนี้ใส่ด้วยครับ มะพร้าวปลายิ้มนะครับ ตัวนี้มะพร้าวคั่วหอมไผ่เขียวนะครับ ตัวนี้ใส่ด้วย นี่ครับ ก็เหยื่อก็สามอย่างนี้ครับ โอเคครับนั่นนะ เดี๋ยวขอ อ่าจัดของเตรียมเบ็ด แล้วก็ ผสมเหยื่อให้นะนะดูนะครับ โอเคครับ เตรียมอุปกรณ์แป๊บนึงครับ มาครับมา วิธีผสมเหยื่อ ปลายิ้ม นินจายี่สก ฉีกนะครับฉีกออกข้างในก็จะมี ลำบม แล้วก็หัวตาลมะขวิด สี่อย่างนะครับ เอาทั้งสี่อย่างมาผสมกันเลยครับ ลำบมไปก่อน ลำบม เชื้อ ใส่ให้หมดเลย นี่เป็น เชื้อเหมือนกัน เชื้อมะขวิดนะครับ ส่วนตัวนี้เดี๋ยวใส่ทีหลังสุดเลย ผมเอาไผ่เขียวใส่ก่อน เพื่อความหอม ตามด้วยมะพร้าวครับ มะพร้าวใส่สักครึ่งนึงนะครับ เพื่อให้แตกตัวได้ดี เพราะน้ำมันขุ่น ปลาจะได้ตามกลิ่นมะพร้าวมานะครับเวลามันแตกตัว โอเคพอแล้วครับ นี่นะครับผสมให้เข้ากัน โอเคเสร็จแล้วก็ ตัวนี้ครับ ปาดถุงออก แล้วก็เอาน้ำใส่สักหน่อย ใส่ก็ได้ครับ นี่ละลายให้เข้ากัน เทลงไป เข้าให้เข้ากันเลยครับ ผมจะ ทำเหนียวเลยนะครับเพราะว่า น้ำวันนี้ค่อนข้างจะไหลแรง อืมโอเคครับได้แล้วครับ เป็นแบบนวลนิ่มนะครับ โอเคครับ เรียบร้อย นี่นี่เห็นไหมปลาขึ้นมากินแล้ว ยังไม่ทันได้ตกเลยนี่นี่ เอา เนี่ย นี่ครับ ความอร่อยของเหยื่อนะครับนี่นี่ โอเค ไปลุยกันครับ ฝนตกแล้วครับ ฝนมาแล้วดีนะที่มีใต้สะพาน ไว้หลบฝนครับ ฝนหยุดแล้วครับฝนหยุด ปลากำลังเข้า นี่ครับ ปลาทูสองตัว แล้วก็เมื่อกี้ผมวัดในตัวนึง เป็นสามตัวนะครับ นี่ครับเพิ่งลงไม้แรกนะครับ โอเคติดตามมาไปเรื่อยๆครับ ฝน ไปตีทิ้งไว้ เข้าร่มก่อนครับพี่น้องโอ้โหมาอีกแล้ว พายุฝนกระหน่ำ ครับพี่น้องมาตกปลากดไปพังๆก่อน มาใส่เหยื่อ วิธีใส่เหยื่อปลากดนะครับ ก็หาไม้สักอันนึง ก็หมุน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 เหยื่อเรานะครับ หมุนให้มันติดไม้ขึ้นมา พอดีกับเบ็ดเรา นี่ แล้วก็เอาเบ็ดคล้องดึงนิดนึงนะครับ แล้วก็หมุน พี หมุนเลยหมุนปึ๊บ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  แล้วก็ลูดออกมาชุบ นี่ ได้แล้วครับ ตรงนี้แหละใกล้ๆ ปึ๊บ ดูดิใกล้ๆมีตัวไหม ถ้าใกล้มีก็เดี๋ยวค่อยโยนยาวนะครับ มีอาการมีอาการมีคันมีอาการ ปลาอะไรอะ ปลาเล็กเหรอ เออเอาไว้ตกปลาไก่
จะรอดไหม ตอนนี้มีอาการไหม
อยู่แล้วเนี่ยคันเนี้ย มันตะกัวใหญ่อ่ะ
อืมมันยังดึงได้ อยู่แล้วมั้ง
อยู่แล้วมั้ง บึก อยู่ไหม อยู่อยู่อยู่ กำกำมัง <laughs> นี่ครับกระมัง ไซส์ปลาส้ม ไปครับพี่น้องย้ายหมายครับ ย้ายไปบนสะพานดีกว่าครับเพราะว่า น้ำมันแรงน้ำมันเชี่ยวนะครับ น้ำมาจากทางเหนือนะครับทางแพร่ทางน่านเยอะ ถ้าตีบนสะพานมันจะเป็น แนวดิ่งนะครับแนวตรงน้ำมันก็จะ ไม่พัดนะครับ อาการปลามันก็เห็นชัดกว่า โอเคครับเดี๋ยว ลงเบ็ด ได้ปลาได้ตัวแล้วถ่ายให้ดูอีกรอบนะครับ เอาแล้วเอาแล้วคันนี้เอาแล้ว อยู่แล้วมั้ง น่าจะอยู่แล้วล่ะ ดึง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 อย่างเงี้ยอยู่แล้วปลาเลย กระมัง กระมัง เห็นอยู่ข้างล่างเล็กๆขึ้นมาใหญ่นะนี่ <laughs> เต็มปาก อยู่ปะ ติดเหรอ
ติดแต่ที่พี่
ตรงนั้นเป็นไอ้ ตอ ลองปล่อยไว้ก่อนดิ เผื่อมันหลุด แล้วเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ววัดเลยวัดเลย ปลาอะไรวะนะ ปลาเล็กเหรอ กระมังเล็ก อ๋อมันไม่เล็กแล้วนะ ไซส์ทอดแล้วนะ ผลงานนะครับวันนี้เดี๋ยวเอาให้น้องไปกิน โอ้เนี่ยนิ้ว ทอดอ่ะ ให้น้องไปกินบ้าน ผมก็ทำส้มไว้ที่บ้าน กระปุกนึงอ่ะยังไม่หมดเลยนะ ทอดกรอบ
ตอนพี่โบไปตกกันได้ปะ ไอ้อะไรนะ
เอามิว
ครับ